ที่ผมดูจากบิลค่าไฟในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากเลย ถือว่าเป็นอุปกรณ์ไม่สิ้นเปลืองเลยครับ save cost ขึ้นแน่นอนครับ สวัสดีครับ ผมณัฐวุฒิเกิดหนุนวงศ์เบลนะครับ เจ้าของร้านนิยามคาเฟ่ครับ ขอเกริ่นในส่วนของร้านเราสมัยก่อนครับ เราก็สั่งน้ำแข็งกระสอบตามปกตินี่แหละครับ แต่คราวนี้จังหวะด้วยสถานการณ์ในประเทศไทยที่มีโควิดกำลังระบาดทำให้ตอนนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ที่ลูกค้าหรือว่าบุคคลทั่วไปเนี่ยมีความกลัวในการบริโภคครับทำให้ทางเราเนี่ยต้องใส่ใจในเรื่องของความสะอาดมากขึ้นครับ ก็เลยมองหาเครื่องทำน้ำแข็ง แล้วก็มาได้แบรนด์เครื่องทำน้ำแข็งของ Happy Cool ครับ เฉลี่ยเป็นรายวันแล้วกันนะครับ ก็อย่างสาขาแรกที่ทำเนี่ยก็เฉลี่ยวันละประมาณ 2 กระสอบ ปัญหานะครับ ลูกค้ามีความกลัวเรื่องของโควิดเนาะน้ำแข็งมาเป็นกระสอบความสะอาดเดินทางมายังไงเขาไม่ทราบ แล้วก็ในส่วนของปริมาณการใช้น้ำแข็งครับในช่วงหลังเนี่ยมีการใช้เพิ่มมากขึ้นทำให้เรา บางครั้งในการโทรเรียกน้ำแข็งเนี่ยอาจจะเกิดความล่าช้าไม่ทันต่อการใช้ของลูกค้าครับ ที่ผมดูจากบิลค่าไฟในแต่ละเดือนเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นมามากเลย ในส่วนของระบบการทำงานของเครื่องเนี่ยถึงจุดหนึ่งเครื่องก็สามารถมีการตัดเหมือนเครื่องทำความเย็นทั่วไปทำให้เรื่องการประหยัดไฟเนี่ย ทำได้ดีมากเลย แล้วก็ในส่วนของเรื่องการใช้น้ำก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์ไม่สิ้นเปลืองเลยครับ save cost ขึ้นแน่นอนครับ ลูกค้าก็พอใจมากครับนั่นแหละครับก็ทำให้ เป็นการเพิ่มยอดขายเข้าไปด้วยครับแล้วก็ได้รับความไว้วางใจจากตลาดด้วยครับ มั่นใจเต็มร้อยครับ แล้วก็ร้านต่อไปก็ยังคงต้องใช้ Happy Cool ต่อไป ทางผู้ให้คำแนะนำเนี่ยก็ให้คำแนะนำได้ดีมาก จนทำให้เรารู้สึกตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ผนวกกับสถานการณ์เรื่องโควิดนะครับทำให้เราลองใช้เครื่องแรกเลยดีกว่า ก็เลยตัดสินใจซื้อเครื่องแรกเข้ามาครับ ทาง Happy Cool ก็มีส่วนลดให้ แล้วก็ พอได้เครื่องทำน้ำแข็งมาติดตั้งแล้วเนี่ยพนักงานก็บริการดีมากครับ ในส่วนของราคาผมมองว่าของ Happy Cool เนี่ย ราคาเหมาะสม แล้วก็ การดูแลบริการหลังการขายเนี่ยทำได้ดีมาก ต่อให้ไม่เคยใช้เครื่องทำน้ำแข็งเลยเนี่ยผมก็คิดว่าทำให้คุณเนี่ยสามารถสบายใจหลังจากที่ได้เริ่มใช้เครื่องได้เลย ก็เห็นผลได้ทันทีเลยเนี่ยคือการตอบรับจากลูกค้าครับที่ ชื่นชม <coughs> ว่าร้านเราเนี่ยมีการ กล้าที่จะลงทุนในการนำเครื่องผลิตน้ำแข็งเนี่ยมาใช้ภายในร้านหลักๆ คือเพื่อลูกค้าครับเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าว่าลูกค้าต้องการความสะอาด ประการต่อมาคือ 1 เราได้ลดในส่วนของต้นทุน ประการที่ 3 ต่อมาคือเป็นในส่วนของภาพลักษณ์ของร้าน แล้วก็เป็นเรื่องของการประหยัดเนี่ยครับหลักๆ ในส่วนของตรงนี้เลย การที่เราทำผลิตภัณฑ์ทำอะไรออกมาที่มีคุณภาพเนี่ยทำให้เราเติบโตได้โดยธรรมชาตินะครับ การที่ลูกค้าเนี่ยไว้วางใจมาบริโภคอาหารหรือว่าเครื่องดื่มของเราเนี่ยคือหนึ่งมันเป็นเรื่องของความสะอาดก่อน เครื่องทำน้ำแข็งของ Happy Cool ครับก็จะมีหลายขนาดหลายไซส์ให้เลือกครับก็ตามแต่ผู้ประกอบการแต่ละขนาดที่จะใช้ได้เลย ในส่วนของร้านนิยามคาเฟ่นะครับตอนนี้เราเปิดให้บริการทั้งหมด 4 สาขานะครับ ในสาขาแรกนะครับตั้งอยู่ที่เขตดอนเมืองนะครับใต้อพาร์ตเมนต์ 3D Resident สาขาที่2นะครับอยู่ที่ทวีวัฒนาคือที่แห่งนี้เลยนะครับ ก็เข้ามาในซอยทวีวัฒนา 25 ประมาณ 400 เมตร จะอยู่ซ้ายมือจากปากซอย 25 นะครับ แล้วก็สาขามหาวิทยาลัยมอเกษตรครับ ตั้งอยู่ภายในโรงอาหารของคณะบริหารธุรกิจครับ สามารถเข้าไป ดื่มกันได้นะครับ แล้วก็สาขาสุดท้ายล่าสุดของเราก็คือ สาขาเส้นตัดใหม่พระเทพครับ ซึ่งใช้ชื่อว่า Forest Cafe by นิยามครับ สาขาตรงนั้นก็รองรับในส่วนของลูกค้าที่ใช้บริการในส่วนของคลินิกรักษาสัตว์ด้วย ครับ ขอบคุณครับ